บทที่ 28 พงเดินกลับมาที่โต๊ะของสาโรจน์กระซิบเบาๆ เฮ้ย ผู้กองอยากพบแก สาโรจน์ถอนใจยาว เรื่องอะไรวะ อย่าใจร้อนนะ กันกลัวจะมีเรื่องกับผู้กองเหรอ เออ แกสองคนมันดวงขัดแย้งกันนี่หว่า สาโรจน์ตบบ่าเพื่อน ที่ผ่านมาใครหาเรื่องแกก็เห็น ไปพบผู้กองหน่อยเถอะ แกไม่น่าไปทักทาย แหมคนรู้จัก ทั้งผู้กองทั้งคุณนรินทร์คุ้นเคยกันทั้งนั้น สาโรจน์ขยับตัวอย่างยากเย็น ราวกับขาถูกถ่วงด้วยเหล็ก ไม่อยากจะก้าวเดินมาพบจักรกฤษ มาเพราะจำเป็นและจำใจ สวัสดีครับ สาโรจน์เอ่ยปากด้วยหน้าตาเซ็งสุดขีด เขาเป็นคนเก็บความรู้สึกไม่เก่ง เป็นคนตรงจึงแสดงออก แม้ถูกพงสะกิด เฮ้ย ยิ้มหน่อยสิวะ ใบหน้าก็ยังเคร่งขรึม จักรกฤษหัวเราะแซว นี่คุณโรจน์แบกโลกไว้ทั้งโลก มันหนักนะ ปลดที่แบกไว้ลงเถอะ หน้าตาคุณน่ะไม่รับแขกด้วย ผมก็เป็นของผมแบบนี้ แสดงว่ายังปลงไม่ตก ทำใจไม่ได้ ผมปลงตกครับ คนปลงตกเป็นแบบคุณเหรอ ผู้กองมีอะไรกับผม เปล่า พงบอกว่ามากับคุณ ผมเลยอยากทักทายด้วย หรือคุณไม่อยากพูดกับผม จักรกฤษเลิกคิ้วถาม แต่ผมไม่มีอะไรจะคุย แหมหลายเรื่องน่าคุย โดยเฉพาะเมียคุณ เมียเหรอ สาโรจน์กัดฟัน จักรกฤษเล่นจะหาเรื่องเขาชัดๆ อย่างน้อยๆ ที่เห็นก็คือจะหัวเราะเยาะ ถ้าไม่มีอะไรผมจะกลับโต๊ะ สาโรจน์คิดจะตัดบท เดี๋ยวสิ ครับ ใจร้อนแบบนี้ถึงต้องลาออกจากเป็นตำรวจ อย่านอกเรื่องได้ไหมครับ คุณจะไม่ทักทายคุณนรินทร์หน่อยเหรอ ไม่จำเป็น ผมขอตัว สาโรจน์ก้มศีรษะเล็กน้อย และเดินกลับไปที่โต๊ะ พงยิ้มแห้งๆ กับผู้กองพลางกล่าวว่า ผมก็ขอตัวครับ แล้วเดินมาเช่นกัน ต่อว่าเพื่อน เฮ้ย แกเสียมารยาทนะ สาโรจน์ยักไหล่ กันไม่แคร์ อย่างน้อยก็ต้องเกรงใจคุณนรินทร์บ้าง ไม่จำเป็น คุณนรินทร์ไม่รู้ไม่เห็นกับพี่ชายด้วย กับครอบครัวนั้น ห่างๆไว้เถอะ ท่าทางเย็นชา แกก็เป็นซะแบบเนี้ย ทางด้านจักรกฤษกับนรินทร์ ผู้กองหัวเราะขำ กล่าวกับหญิงสาว นายสาโรจน์โกรธพี่ชายคุณเลยพาลหมดทุกคน รวมทั้งคุณด้วย ฉันเข้าใจเขา เขาทำเป็นมองไม่เห็นคุณ พี่ศักดิ์ทำกับเขาเจ็บปวด เขาโกรธก็สมควร คุณใจเย็นจังครับ เป็นคุณก็ต้องเหมือนเขา ผมรู้จักแยกแยะ คุณส่วนคุณ คุณศักดิ์ส่วนคุณศักดิ์ นลินเลิกคิ้วถาม พี่ชายฉันเป็นฝ่ายผิดนะ แต่คุณเข้าข้างพี่ชายฉันจนสังเกตได้ ผู้กองอมยิ้ม ผมมองทั้งสองฝ่าย ตบมือข้างเดียวไม่ดัง คุณเป็นตำรวจเหมือนเขา น่าจะเห็นใจพวกเดียวกัน ผมไม่ชอบคนขี้ขลาด แต่คุณชอบการกระทำของพี่ศักดิ์ อย่างน้อยเขาก็เปิดเผย ถ้าคุณสามารถว่าพี่ศักดิ์ถูกได้ คุณคงพูดออกมาแล้ว คุณไม่จำเป็นต้องเข้าข้างพี่ศักดิ์ เขาเป็นพี่ชายคุณ นี่คือเหตุผล เพราะฉันเหรอ จักริดอมยิ้ม ผมอยากเป็นเพื่อนกับคุณ คุณเป็นเพื่อนฉันอยู่แล้ว ผมต้องการให้เราคบกัน สนิทกันในอีกระดับหนึ่ง นลินนึกเดาก่อนแล้ว หล่อนเบ้ปาก โดยเอาเรื่องพี่ชายฉันมาบังหน้า ผมรับผิดชอบคดีนี้ครับ แต่คุณก็เคลียร์ให้พี่ชายฉันจนหมดปัญหา คุณนิพนธ์ขอร้องผม อยากให้เรื่องจบเร็วๆ เขาเป็นนักธุรกิจระดับชาติ ถ้าปล่อยให้คุณศักดิ์มีข่าวเรื่องเป็นชู้กับเมียชาวบ้านต่อไป พี่ชายคุณจะเสียหาย กระทบถึงธุรกิจคุณน่าจะทราบ นลินถอนใจยาว ธุรกิจระดับชาติ ขายอาวุธ ขายเรือ ขายเครื่องบิน รวยเร็ว ดังเร็ว และเสี่ยง ต้องต่อสู้แข่งขันกับพ่อค้าด้วยกัน บางทีก็ขัดแข้งขัดขากับพวกผู้มีอิทธิพล งานของพี่ชายนับว่าเสี่ยง ทุกวันนี้พี่ชายถึงต้องมีมือปืน มีบอดี้การ์ดตามประกบ หล่อนไม่ชอบคนของพี่ชาย ล้วนเป็นคนแปลกหน้า เดินเข้าเดินออกอยู่ในบ้าน หล่อนจึงต้องเก็บตัวอยู่ในห้องวาดรูป อยู่ในโลกส่วนตัว พี่ชายฉันคงให้ค่าตอบแทนคุณโข หล่อนถามตรงๆ เขาไม่โกรธ คุณคิดว่าผมช่วยเพราะเงิน ขอโทษค่ะ ฐานะทางบ้านผมไม่ได้เดือดร้อน ผมไม่ได้ทำเพราะเงิน แต่ว่าคนทำเพราะเงินอาจเป็นนายสาโรจน์ คุณใส่ร้ายเขา ผมมองตามสายตาของผม พ่อตากับเมียเขาร่ำรวยมาก เมียเกิดอุบัติเหตุ พ่อตาก็ล้มป่วยนอนโรงพยาบาล ทั้งบ้านและบริษัทอยู่ในกำมือเขาคนเดียว นลินงง คุณอาพิชัยล้มป่วยเหรอคะ ครับ อยู่โรงพยาบาล หนักไหมคะ โรคหัวใจยังอยู่ไอซียู แหม ทำไมเขาเคราะห์ร้ายจัง หล่อนพึมพำ ถ้ามองแบบธรรมดา ผมว่าเขาโชคดี ดูลักษณะคุณสาโรจน์ไม่ใช่คนจ้องจะตะครุบสมบัติ มองแค่ภายนอกเหรอ ฉันน่าจะดูคนไม่ผิด คุณมองโลกในแง่ดีเหรอคะ นลินคุ้นคิด เรื่องของสาโรจน์และมองไปทางโต๊ะเขา หล่อนคิดทำไม เพราะพี่ชายหล่อนทำให้ครอบครัวเขามีปัญหา เป็นตัวการทำลายครอบครัวที่อบอุ่น นลินรู้สึกสำนึกผิดแทน จักริดมาส่งนลินถึงหน้าบ้าน แต่เขาไม่ได้ลงจากรถ ขอบคุณค่ะที่เลี้ยงมื้อเย็น หล่อนเอ่ยขณะก้าวลง หวังว่าคุณจะให้เกียรติผมอีก เขากล่าวก่อนจะแล่นรถออกไป หญิงสาวเดินขึ้นมาบนบ้าน นิพนธ์และต่อศักดิ์ต่างนั่งที่ห้องรับแขก รอน้องสาว ทานอิ่มไหมน้องเรา ต่อศักดิ์แซวนลินตอบทันทีด้วยหน้าตาปกติ แน่นอนค่ะ อิ่ม ไม่เคยเห็นไปกับผู้ชาย โดยเฉพาะคนนั้นเป็นผู้กองซะด้วย อ้าว เป็นผู้กองแปลกตรงไหนคะ เราเพิ่งรู้จักผู้กองไม่นาน แล้วพี่ศักดิ์ทราบได้อย่างไรว่านลินไปกับผู้กอง พี่ถามเด็ก อ๋อ ก็เลยมาดักรอนลิน ทั้งพี่พลกับพี่ศักดิ์ ใช่ ต่อศักดิ์ยอมรับ เธอเป็นน้องสาวคนเดียว พี่กับพี่พลต้องดูแลเป็นพิเศษ จนกว่าเธอจะแต่งงานออกเรือนไป นลินตาโต ถึงขั้นแต่งงาน เธอไม่ใช่สาวอายุ12นะ ค่ะ 20 แล้ว สนใจคุณจักริดไหม โธ่ แค่เป็นเพื่อน แต่เธอไม่เคยทานข้าวกับผู้ชาย ผู้กองกล้าชวน นลินก็กล้าไป ไม่เห็นแปลก ทานข้าวธรรมดา นลินเห็นเขาสนิทกับพี่ศักดิ์พี่พลมากกว่านลินด้วยซ้ำ พี่ชายคนโตจึงเอ่ยปาก สนิท เพราะจะให้เขาช่วยเรื่องนายศักดิ์ ก็เรียบร้อยดีนี่คะ ดีสิ ผู้กองช่วยได้มาก เขาจะทำเพราะเงินของพี่พลหรือเปล่าคะ นลินถามตรงๆ ฐานะทางบ้านเขามีพอสมควร รายนี้คงเอาเงินฟาดไม่ได้ ต้องใช้ชื่อเสียงของพี่ บวกกับที่เขาสนใจเธอ ต่อศักดิ์กล่าวแทรก นลินหัวเราะแห้งๆ พี่ศักดิ์เห็นนลินเป็นคนยังไง คนไม่มีแฟนและสมควรจะมี กับผู้กองเหรอ ถ้าเธอสนใจ ไม่ละค่ะ พิจารณาผู้กองดูก่อน เขาไม่เลวเลยนะ เธอยอมไปทานข้าวกับเขา เธอมีโอกาสศึกษานิสัยใจคอ แล้วเป็นไง ผ่านไหม พอพิจารณาได้บ้างไหม แค่ทานครั้งเดียว จะให้อ่านนิสัยทะลุปูโป่งเลยเหรอคะ น่าสนนะ ผู้กองเป็นแค่เพื่อน เธอ อย่าเลยค่ะ หล่อนโบกมือ พี่ศักดิ์ นลินได้ข่าวใหม่มา หล่อนเปลี่ยนเรื่อง ข่าวอะไร น้ำจะท่วมหรือจะเกิดสงครามโลก ถามยิ้มยิ้ม น้ำจะท่วมหรือจะเกิดสงครามโลก พี่ศักดิ์คงไม่สนใจเท่าข่าวจากบ้านคุณอรตี ต่อศักดิ์ทำหน้าขยาด เข็ดบรม อรตีอยู่โรงพยาบาล โทรตามตื้อเขาแทบทุกวัน ยายนลิน ถึงทำเสียงแข็ง นลินก็ต้องพูด ได้ข่าวคุณพี่ชัยไหมคะ โรคหัวใจกำเริบ อยู่ห้อง ICU ค่ะ คนแก่เข้าโรงพยาบาล ธรรมดาจะตาย ต่อศักดิ์ไม่สนใจ สาเหตุเกิดจากใครคะ พี่ชายชะงัก จะโทษพี่เหรอ พี่ต้องรับผิดชอบเต็มประตู ทั้งพ่อทั้งลูกเข้าโรงพยาบาล เพราะพี่ศักดิ์ ต่อศักดิ์ทำท่าคิดและโพล่ง ไอ้โรจน์สบายเลยคราวนี้ นรินทร์หลีตา สบายยังไงคะ คุมบ้าน คุมบริษัท โกงและโกยเต็มที่ นรินทร์รู้สึกเซ็ง พี่ชายเอ่ยจักรกฤษเอ่ย มีความคิดเหมือนกัน มองว่าสาโรจน์จะโกงและโกย ลูกเขยจนก็แบบนี้ ถูกเพ่งเล็งผิดผิด พูดเหมือนผู้กอง เห็นไหม ผู้กองฉลาดเหมือนพี่ มองเหมือนพี่ ความคิดเลวร้ายเหมือนพี่ นลินต่อ พี่ชายสะดุ้ง นี่แกเป็นน้องฉันนะนลิน ชอบขัดกับฉันเรื่อย ชักอารมณ์ไม่ดี นลินไม่คล้อยตามใคร มองตามเหตุผล ไอ้โรจน์มันมีดีอะไรแกถึงเห็นใจ แค่เมียมีชู้ ก็น่าสงสารค่ะ เออ ไอ้โรจน์มันจะสบายแล้วล่ะ พ่อตากับเมียอยู่โรงพยาบาล มันจะคุมงานสบาย พี่พล นลินไม่อยากคุยกับพี่ชายคนกลาง นิพนธ์พยักหน้า เขามักเป็นคนฟังและคิด เขาเงียบขรึม ใช้ความคิดรอบคอบ ว่าไง เราควรจะไปเยี่ยมคุณอาพี่ชัยนะคะ เธอเป็นตัวแทนพี่ ไป พี่พลไม่ไปเหรอคะ งานพี่ยุ่ง เธอเป็นตัวแทนก็เหมือนกัน ซื้อกระเช้าดอกไม้ติดนามบัตรของพี่กับนายศักดิ์ ค่ะ สาโรจน์กับพงษ์ทานอาหารในร้านจนดึก จนร้านปิด จักรกฤษกับนลินทานอิ่ม ออกจากร้านตั้งแต่4 ทุ่มก่อนไป ผู้กองยังหันมายิ้มกับสาโรจน์ รอยยิ้มเยาะหยันไม่เคยเป็นมิตร สาโรจน์ไม่แคร์ เขาถือว่าเขาพยายามทำดีที่สุด เขาชำระเงินก้าวออกจากร้านกับพงษ์คืนนี้ต่างคนต่างเอารถมาเอง รถของพงษ์จอดอยู่ใกล้ภัตตาคาร เดินถึงก่อน สาโรจน์ส่งเพื่อนขึ้นรถ กันไปก่อน พงษ์โบกมือ ง่วงชิบจะตีหนึ่งละ พรุ่งนี้แกไม่ต้องไปทำงานนี่ ตื่นสายได้ ได้ ขอบใจว่ะ พงษ์ไปแล้ว สาโรจน์จึงเดินไปที่จอดรถ ที่จอดรถเป็นลานกว้าง โล่ง โรยด้วยหินและค่อนข้างมืด เกือบถึงรถ พลันร่างของบุรุษ 3-4 คน ถลันมาจากหลังต้นไม้ สาโรจน์เบิกตากว้างด้วยสัญชาตญาณ เป็นเหตุร้ายแน่ ดึกดื่นป่านนี้ กรูเฮ้ย กรูเข้ามาทันที รุมทำร้ายสาโรจน์ จัดการ ทั้งหมัด ทั้งเข่า ทั้งเท้า ระดมใส่ชายหนุ่ม สาโรจน์ร้องลั่น พวกแก จบบทที่ 28 โปรดติดตามตอนต่อไป